ในเบื้องต้นนะครับก็ให้เลือก Tuya Smart App นะครับ กด Add Device นะฮะ เลือก Security อ่า and Sensor นะครับ เลือก Smart Camera นะครับ สักครู่นะครับ อ่า คราวนี้นะฮะ ให้เลือก อ่า เป็น เอ พี Mode นะครับ ปึ๊บ อ่า ครับก็ next ต่อไปเนาะ คราวนี้นะครับก็ให้เลือกนะครับตัว Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ เน้นย้ำเป็น สองจุดสี่ จี เนาะ ห้ามเลือก ห้า จี นะครับ ปั๊บ อ่า คราวนี้ก็เลือกไปนะฮะ อ่า เลือกตัว Smart Life นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Life เลขอะไรก็ตามนะครับ ให้เลือกอย่างนั้นเนาะ นะฮะ ปั๊บ อ่า กด Setting กลับไปนะครับ โอเค อ่า เข้าไปที่ Tuya Smart App ต่อนะครับ มันจะทำการ Connect นะฮะ เราปล่อยไปเรื่อยนะครับ ปึ๊บ อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า มันจะหายไปเองนะครับ หน้าเตือนเมื่อกี้เนาะ คราวนี้มันก็เชื่อมต่อกับพวกคลาวด์นะครับทำให้เราสามารถดูได้จากข้างนอกว่าจะทำงานหรือเรียนอยู่นะครับ คราวนี้ถ้าเชื่อมสำเร็จมีจะมีตัว อ่า Pet petfeeder ขึ้นนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมเนาะ นะฮะ ก็ให้อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมต่อนะครับส่วนด้านขวานะครับ หลังจากเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ย ไฟมันจะจากกระพริบนะครับ เขียวช้าๆเนี่ยเขาจะเป็นเขียวค้างนะครับ ก็คือเชื่อมต่อได้แล้วเนาะ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ ว่า แต่ละอันคืออะไรนะครับ ใน setting เนาะ อ่า ก็เป็นชื่อ device name นะครับ การแชร์ device นะครับ ก็คือ อ่า แชร์การ setting นะครับ ให้กับ account อื่นๆนะครับ หลังจากที่เรามี account หลักนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวก ไอ อาร์ Night Vision ต่างๆนะครับ ดูในความมืดได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นการดูเวอร์ชันของตัวเฟิร์มแวร์เป็นต้นนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูหลักๆต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างนะฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นการตั้งเวลานะครับ ก็จะให้ เวลาเท่าไหร่นะครับ กี่โมงนะครับ ก็ตั้งได้เลยนะครับ ห่างกันเท่าไหร่นะครับ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ตั้งไปนะครับ คือ สั้นสุดก็คือบวกลบสามสิบวินะฮะ แต่คงไม่มีใครให้อาหารน้อง ที่อ่าประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตั้งไซเคิลนะครับ ให้ซ้ำ ทุกๆกี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ปกติเราก็ จะตั้งเขาเรียกว่าเป็นเซตอย่างนี้วันละครั้งอยู่แล้วเนาะ นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการตั้งปริมาณอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ก็อยู่ใน นี่ฮะ ก็เป็น portion นะครับหนึ่ง อ่า หนึ่ง เลเวลนะครับ หนึ่งระดับก็ประมาณสิบกรัม มันตั้งได้ยี่สิบระดับนะครับ